มา Madrid นะครับไม่ได้มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึงนะครับ ด้านหลังเลยซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับเอาใจหนุ่มๆบ้างนะครับสำหรับคนดูช่องนี้นะครับใครที่ชื่นชอบฟุตบอลนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าทัวร์สนามฟุตบอลเรอัล Madrid เนี่ยข้างในจะมีอะไรบ้างจะมีอะไรให้ดูบ้างนะครับ เข้ามาห้องแรกนะครับก็เป็นตู้โชว์ถ้วยรางวัลนะครับที่เรอัล Madrid เคยได้มาตลอดที่ผ่านมานะครับ เยอะมากเยอะมากนะครับถ้วยยุโรปนะครับซุปเปอร์ลีกยูโรป้า ตรงนี้เป็นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ นี่เต็มเลยเยอะเลยนะครับอิจฉามาก ทีมนี้ได้เยอะมาก ตู้นี้นะครับเป็นพวกรางวัลประจำตัวนักเตะของสโมสรนะพวกบัลลงดอร์นะครับรองเท้าบูททองคำ ถุงมือทองคำ นะครับนี่มีของ โรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโด ออกมาจากห้องถ้วยรางวัลนะครับเดินมาเรื่อยๆนิดเดียวขึ้นมา เป็นสนามแล้ว อลังการมากปกติเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับ โอ้ นี่เขากำลังเตรียมหญ้านะครับเตรียมพื้นสนามเดี๋ยวคืนนี้มีแข่ง ครับเรอัล Madrid กับเรอัลโซซิดัดเสร็จแล้ว ไวมากนะครับทัวร์สนามเบอร์นาบิวถัดจากที่เป็นสนามเมื่อกี้ก็มาในโซนของร้านขายของฝากนะครับพวกเสื้อผ้าเรอัล Madrid นะครับเสื้อผ้าเสื้อบอล ที่เป็นตราสโมสรนะครับพวกผ้าพันคอนะครับก็ไม่แพง25ยูโรนะครับประมาณ700กว่าบาท พามาดูเสื้อบอลนะครับอันที่เป็นใส่เหย้านะครับชุดบ้านของเรอัล Madrid นะครับดูกันว่าราคา เท่ากับที่ไทยหรือเปล่านะครับเวลาใคร เพื่อนมาเที่ยวต่างประเทศนะครับอยากฝากซื้อเสื้อบอล จะได้รู้นะครับว่าราคาต่างกับที่ไทยหรือเปล่า105ยูโรนะครับ ปัจจุบันยูโรก็37บาทนะครับตัวหนึ่งก็ 3,000 ปลายๆนะ ก็เท่ากันหมดนะครับเท่ากันทั่วโลก นะครับ อันนี้สีม่วงเสื้อเยือน105ยูโรนะครับ ไม่ได้ถูกกว่าที่ไทยเลยนะ แต่มันได้ feel ไงมันมาซื้อที่สนามของเขาเลยนะครับ มันก็ต้องซื้อปะมาถึงก็ต้องซื้อปะ ช็อปของเรอัล Madrid นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นพวกเสื้อผ้าเสื้อบอลเครื่องแต่งกายนะครับ แต่ว่าด้านล่างลงบันไดไปก็จะเป็นพวก accessory พวก gadget นะครับที่เอาไว้ใช้กับพวกโทรศัพท์ พวกเครื่องเขียนอะไรพวกนี้กระจุกกระจิกน่ารักน่ารักนะครับ จบแล้วนะครับ สั้นมากประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จบแล้ว จริงๆอ่ะมันควรจะยาวกว่านี้นะทัวร์เพราะว่าวันนี้ครับเขามันมีแข่งด้วยเป็นวันอาทิตย์นะครับเขามีแข่งกับ Real Sociedad นะครับ ไอ้ตรงที่เป็นห้องแต่งตัวนักเตะกับห้องประกาศห้อง press นะครับที่ ห้องผู้สื่อข่าวอ่ะเขาต้องปิดนะครับเขาไม่ให้เข้าไปดู เพราะว่ามันต้องเตรียมเอาไว้ให้ นักเตะแล้วก็พวกสื่อแล้วก็พวกผู้จัดการทีมนะครับ ใช้งาน พวกเราก็เลยไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ทริปสเปนของเรานะครับ กินเที่ยวช็อปนะครับ ต้องครบ ตอนนี้เราอยู่ห้างอีกที่หนึ่งนะครับ ในสเปน ซึ่งถือว่าเป็นแบบห้างที่ใหญ่มากนะครับ มีหลายสาขาประมาณ 70 กว่าสาขาเลยนะครับ ทั่วสเปนหรือว่าประเทศรอบๆนะครับ พวกโปรตุเกสก็มีนะครับ ห้างที่เรามาชื่อว่า El Corte Inglés นะครับ แล้วก็สาขาที่เรามาวันนี้ เป็นสาขาหลักนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดใน Madrid นะครับ เรียกว่าคาสเตลียา location เขาเนี่ยจะอยู่แถวๆสนามบอลเรอัล Madrid นะครับ เดินได้แบบใกล้มากนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีก็ถึงกันแล้ว ความพิเศษของ El Corte Inglés ที่เนี่ยครับ คือเรื่องคืนภาษีนะครับทำได้ง่ายมาก คืนภาษีในสเปนเนี่ยเรียกได้ว่าคืนมากที่สุดในยุโรปเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 10% จนถึงประมาณ 15.7 ประมาณเนี้ยครับเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับปริมาณการซื้อของเรานะครับ แล้วก็ El Corte Inglés Castellilla เนี่ย ต้อนรับเรานะครับมาในช่วงที่เป็น Chinese New Year นะครับหรือว่าตรุษจีนนี่ก็ ประดับด้านหลังนะครับเป็นปีกระต่ายนะครับต้อนรับชาวเอเชียอย่างเรานะครับสำหรับแผนคร่าวๆของที่ El Corte Inglés นะครับก็ เป็นตึกใหญ่นะมี 6 ชั้นนะครับชั้นแรกเนี่ยชั้น-1กับชั้น G นะครับจะเป็นแบรนด์เนม Luxury Brand นะครับมีประมาณ 25 แบรนด์ใครกำลังหาพวก Louis Vuitton Gucci Dior Prada นะครับที่นี่มีหมดเลยนะครับจะไม่มีอยู่ประมาณ 3 แบรนด์ก็คือ Hermes นะครับซึ่งจะมีที่ Galleria Canalejas นะครับที่เราไปมาครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็ Dior กระเป๋าจะไม่มีนะครับมีแต่พวกเครื่องสำอางแล้วก็มีช็อป Rolex ที่ด้วยนะครับ ดีมากแล้วก็ถ้าเป็นชั้น2นะครับจะเป็นพวกเครื่องแต่งกายของผู้หญิงหมดเลยชั้นถัดไปชั้น3นะครับเป็นเครื่องแต่งกายผู้ชายของใช้ผู้ชายหมดเลยชั้น4เป็นของเด็กแล้วก็ชั้น5นะครับเป็นพวกของตกแต่งบ้านนะครับพวกเฟอร์นิเจอร์กระจุกกระจิบนะครับตกแต่งบ้านน่ารักมากชั้น6จะเป็นพวก อิเล็กทรอนิกส์นะครับของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า gadget ต่างๆซึ่งบอกก่อนนะครับว่าสาขาคาสเตลียาเนี่ยพิเศษกว่า El Corte Inglés สาขาอื่นนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเขาสามารถทำคืนภาษีคืนเงินได้เลยคืนภาษีที่นี่เสร็จเราก็แค่ไปสแตมป์อีกทีหนึ่งนะครับที่สนามบินที่ศุลกากรนะครับง่ายมากๆนะครับถ้าเป็นสาขาอื่นอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าที่เนี่ยมีแน่นอน เดี๋ยวด้านในเนี่ยเราจะไปโชว์วิธีทำนะครับว่าขั้นตอนการทำเนี่ยยังไงนะครับง่ายมากๆนะครับแค่ประมาณ 2-3 ขั้นตอนก็เสร็จแล้วได้เงินคืน ช็อปมันแน่นอนนะครับที่นี่ สำหรับขาช็อปนะครับ เวลามาที่ El Corte Inglés นะครับที่ Madrid นะสาขาเนี้ยเขาพิเศษนะครับ เพราะว่า เขามีเล้าในการทำคืนภาษีให้จบที่นี่เลยนะครับ ก็คือทำที่นี่จบปุ๊บทำเรื่องคืนเงินเลยนะครับ แล้วก็ไปที่สนามบินสแตมป์ที่ศุลกากรอีกแค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็จบเลยง่ายมาก แล้วก็บอกก่อนนะครับว่าคืนภาษีในสเปนเนี่ยถือว่าเป็นการคืนภาษีที่ได้เงินคืนสูงที่สุดในยุโรปนะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่ 10.5% นะครับ ไปจนถึงประมาณ 15.7% นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะซื้อเยอะหรือว่าซื้อน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วแต่ร้านค้าด้วยนะครับ ปัจจุบัน lounge ของ Tax Free จะอยู่ชั้น-1นะครับ หรือว่าชั้นด้านล่างของชั้น G มาชั้น 1 แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ย ถ้าใครมานะครับ เขาก็จะย้ายไปอยู่ชั้น G แล้ว คือชั้นเดียวกับที่พวกแบรนด์เนมเขาอยู่กัน เดี๋ยวพามาดูเซต Welcome Gift ของ El Corte Inglés นะครับสำหรับคนที่มากับทัวร์นะครับ ใครซื้อทัวร์ มาช็อปที่ El Corte Inglés นะครับ เขาก็จะมี Welcome Gift อย่างนี้ให้นะ แผนที่นะครับ คู่มือทำ Tax Refund นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกับ voucher นะ เอาไว้ทานอาหารนะครับใน cafeteria ชั้น 6 นะครับ มันจะมีร้านอาหารอยู่ของห้าง แล้วก็อันนี้ ส่วนลดนะครับ 10% สำหรับซื้อของในห้างนี้นะครับ ดีมาก ขั้นตอนทำคืนภาษีนะครับ ง่ายมาก ถ้าใครมาช็อปที่ El Corte Inglés นะครับ ไปซื้อของร้านไหนก็ได้นะครับ เก็บใบเสร็จเอาไว้ แล้วก็ลงมาที่นี่นะครับ รวบรวมใบเสร็จแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาทำแบบฟอร์มคืนภาษีให้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่2ช็อปนะครับที่ ต้องทำให้จบภายในร้านของเขาก็คือ Louis Vuitton นะครับกับ Rolex พอได้แบบฟอร์มเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะจากตรงนี้หรือว่า Rolex หรือว่า Louis Vuitton นะครับ ก็มาที่เครื่องนี้ต่อ นะครับ มาสแกนพาสปอร์ตแล้วก็เอาเอกสารใส่เข้าไปสแกนนะครับ แล้วก็เสียบบัตรเครดิตตรงนี้ เพื่อที่จะให้เงินเนี่ยคืนเข้าบัตรเครดิตเรา หรือว่าถ้าบางทีนะครับอาจจะมี ให้เลือกเป็นเงินสด นะครับ ก็ได้ก็ได้ช็อปต่อเลยนะ พอได้แบบฟอร์มจากเครื่องนี้ปุ๊บนะครับ แบบฟอร์มนี้มันต้องเอาไปสแตมป์ที่ศุลกากรที่ สนามบินต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเครื่องเป็นแบบ เป็นตู้อย่างนี้หมดแล้วนะครับ ถ้า ขึ้นสีเขียวติ๊กถูกนะครับ ก็จบแบบฟอร์มก็เก็บไว้กับตัว ไม่ต้องส่งไปไหนแล้วนะครับ แต่ถ้าขึ้นกากบาทสีแดง ต้องไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อาจจะเป็นของมูลค่าเยอะนะครับเขาอาจจะอยากเห็นของเราว่าเราซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ง่ายมากๆ แค่นี้นะครับก็ได้เงินคืนจากการช็อปคืนภาษีแล้วนะครับ นี่เราก็มาสแกนเหมือนน้องคนนี้นะครับ สแกนบาร์โค้ดของ แต่ละที่นะ แบบฟอร์มจาก Tax Refund นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Global Blue หรือว่า Planet ที่ได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปกติ แต่ว่าถ้าเป็นจาก El Corte Inglés นะครับ เราไม่ต้องไปตรงนี้แล้วนะครับ เราตรงมาที่นี่เลย นี่ ไม่ต้องไปต่อคิวให้เสียเวลาตรงนี้นะครับ มาที่เครื่องตรงนี้ นี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ ภาษาไทยมี นี่เราสั่งเขาให้ทำภาษาไทยเอาไว้นะครับ รองรับคนดูช่องเรา นี่ง่ายๆ ก็ทำตามขั้นตอนเรื่อยๆเลย เริ่มต้น เนี่ย แล้วก็เขาก็จะให้สแกนแบบฟอร์มที่เราได้จาก El Corte Inglés นะครับ ถ้าขึ้นติ๊กสีเขียวนะครับ ก็จบละ ได้เงินคืน รอประมาณเดือนหนึ่งนะ ปกติแล้ว แต่ว่าถ้าขึ้นสีแดงก็ต้องไปหาศุลกากรหรือว่า custom นะครับ ง่ายมาก มา Madrid นะครับก็ต้องไปให้ครบนะครับซานติอาโกเบอร์นาบิวก็ไปมาแล้วนะครับ แต่มีอีกทีมหนึ่งใน Madrid นะครับแอตเลติโก Madrid ที่ต้องมานะครับ ปัจจุบันอยู่ที่สนามเมโทรโพลิตาโนนะครับ เป็นสนามใหม่นะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อประมาณ 5-6 ปีนะครับ ย้ายมาที่นี่นะครับแอตเลติโก Madrid เดี๋ยวเราเข้าไปทำ stadium tour กันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ดูจากข้างนอกนะครับ ดูใหม่มากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ว่าสนามของคู่แข่งร่วมเมืองของเรอัล Madrid นะครับจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนแรกนะครับที่ให้เข้ามาในทัวร์สนามของแอตเลติโก Madrid นะครับเขาจะให้มาตรงสนามก่อน สนามหลักเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูในส่วนที่เป็น museum นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเรอัล Madrid นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเขาเพิ่งสร้างใหม่ ใหญ่กว่าใหม่กว่านะครับ นี่ ตรงนี้เป็นที่ที่นักเตะวิ่งออกมานะครับ แล้วก็เป็นที่นั่งของผู้จัดการทีมทั้งสองฝั่ง แอตเลติโก เด Madrid นี่ตรงนี้นั่งได้เป็นเบาะ โซนตรงที่เราอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นเวลาแข่งจริงนะ ก็เป็นเหมือนกับเป็นโซน VIP นะครับ เนี่ยที่นั่งเป็นเบาะ ปกติที่นั่งจะเป็นพลาสติกนะครับ location ดีมากนะ ไม่ไกลเกินนะครับ ไม่เตี้ยเกิน ไม่สูงเกิน เห็นชัดหมดเลย มาข้างล่างต่อนะครับถัดจากข้างบนเมื่อกี้ตรงนู้น เดินลงมานะ นี่เป็นทางที่ผู้เล่นเดินออกมานะครับพวกผู้จัดการทีมนะครับ มาด้านล่างแล้วมีตราสโมสรนะครับ สุดยอด ปกติดูแต่ในทีวีนะนี่ได้มาเห็นของจริงนะครับ สุดมากนี่ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ที่มานั่งสำรองนะครับให้ผู้เล่นนั่งแล้วก็นี่เป็นเส้นประ ให้ผู้จัดการทีม ควบคุมทีมนะครับเป็นบริเวณที่ซิเมโอเน่นะครับมาโวยวายกระโดดโลดเต้นอยู่ตรงนี้ นะครับชอบมากซิเมโอเน่ มาห้องแต่งตัวนักเตะต่อนะครับห้องนี้นี่ที่นักเตะเขาเปลี่ยนชุดกัน ห้องที่ brief งานกันนะครับว่าแผนการเล่นเป็นยังไงนะ โอบลักนะครับ นี่เขามีตู้เซฟนะในตู้เก็บของของนักเตะแต่ละคนนะครับด้านในกรีซมันเดปายนะครับเดปาย M7 ขวัญใจเด็กผีหลายๆคนนะครับ M7 โมราต้านะครับโมราต้า ขวัญใจเด็กสิงห์ กลับมาอยู่บ้านเกิดนะครับ ห้องถัดมานะครับเป็นห้องเพรสหรือว่าห้องสื่อนะเวลาผู้จัดการทีมมาประกาศอะไรนะครับมาให้สัมภาษณ์ก็นั่งตรงนี้แล้วก็มีสื่อนั่งอยู่ตรงนี้ นะครับใหญ่มากเหมือนเป็นโรงหนังเลยนะครับ ปกติจะเป็นห้องแบบราบๆนะแต่ว่าที่นี่มันจะเป็นแบบสูงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับเดินขึ้นมาเหนื่อยเลย สูงมาก เหมือนปกติเขาไม่ได้ใช้แค่เป็นแบบที่สัมภาษณ์สื่อนะครับที่ให้สัมภาษณ์สื่อ แต่ว่าเอาไว้จัดอีเวนต์ได้ด้วยนะที่นี่เจ๋งมาก โซนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็นของฝาก ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น museum นะครับนี่มีพวก ชุดสโมสรนะครับเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันนี้เวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนถุงขยะเลย เป็นเสื้อกันฝนปะเสื้อกันฝน หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แปลกดีนะครับแล้วก็มีพวกอุปกรณ์เชียร์ นี่ สวยมากสวยมาก จริงๆเราเข้ามาเนี่ยเราจะผ่านโซนนี้ก่อนนะแต่ว่า เขาจะให้เราไปตรงไปที่สนามก่อนนะครับเราค่อยกลับมาโซนนี้เป็นอันสุดท้าย นี่ร้านขายของฝาก ใหญ่มากใหญ่มาก ตัวนี้ก็เป็นชุดของสโมสรตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกนะครับปี 1903 100 กว่าปีที่แล้ว เก่ามากเนี่ยก็ไล่มาทุกปีทุกปี ลายทางแดงขาวหมดเลยนะไม่เคยแบบเปลี่ยนคอนเซปต์เลยนะครับ บางทีมนี่แบบบางปีก็เปลี่ยนไปแบบแทบจำไม่ได้เลยนะอันนี้จะแตกต่างหน่อยนะครับมีสีน้ำเงินมาแซม 1996 อันนี้ อะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้มีกิจกรรมมี VR ให้เล่น Facility ดีมากนะครับที่แอต Madrid เป็นสนามใหม่นะ เพิ่งสร้างเสร็จไม่ถึง 6 ปีนะครับ ประมาณ 5-6 ปี เพิ่งย้ายมาที่นี่กัน ที่เล่นเกมวัดพลังการกระโดดนะครับ กระโดดโมง อันนี้เป็นที่เล่นแบบผู้รักษาประตูนะครับ วัดความแบบปฏิกิริยา สนุกมากมาที่นี่แอต Madrid ตรงนี้เป็นประวัติของผู้เล่นนะครับในทีมแอต Madrid มาดูคนนี้นะครับตำนานของทีม เป็นตั้งแต่เด็กปั้น อะคาเดมี่นะครับ ยันตำนานเฟอร์นันโด ตอเรส ชอบมากคนนี้ชอบมาก จรวดทางเรียบ วิ เจอทีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เชลซี มีธงกับเชลซีด้วยนะครับ อันนี้ตอนที่แข่งซุปเปอร์คัพกันตอนปี 2012 ปีนั้นเราก็แพ้ไป 1-4 นะครับ ฟาวเกาเขา top form จริงกดแฮตทริกไปให้แอต Madrid มาดูผลงานนะครับ อีกหนึ่งความสำเร็จของแอต Madrid นี่ ไม่มีนะครับ ว่างโล่งเราเล่นเขามีนะ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาใส่นะครับ ก็เป็นเนี่ยพวก เหรียญรางวัลนะครับ แล้วก็ชุดนักเตะ มีลายเซ็นด้วย ลิ้นชักเต็มไปหมดเลยข้างในเปิดได้ทุกอัน นี่ไง ต้นเหตุที่ทำให้เราแพ้นะครับกดแฮตทริกไปทั้ง3เม็ด รายการนี้ โรดเมลฟาวเกา นี่ครับหน้าตาสนามเก่าของเขาก่อนที่จะย้ายมาตรงนี้ อยู่ริมน้ำเลย location ดีนะครับ แต่ว่าความจุไม่พอเลยต้องขยายออกมานอกเมือง เข้ามาใน shop นะครับขายของฝากของแอต Madrid ใหญ่มาก เป็นเหมือนห้างเลย ใหญ่กว่า shop สโมสรอื่นเยอะเลยนะครับ มันเดินง่ายด้วยนะ มันโปร่งๆทางใหญ่ๆนะครับ ไม่แออัด มันเป็นห้างครับ มันไม่ใช่ร้านขายของฝาก มันเป็นร้านขายเครื่องกีฬาร้านหนึ่งเลยนะ ที่แบบเน้นพวกชุดของแอตเลติโก Madrid นะครับ มีรองเท้าเนี่ย มีพวกแบบของอะไรน่าซื้อไปหมดเลย เช็คราคานะครับ เช็คราคา อ้าว ไม่มีป้ายเหรอ นี่ ตัวละ 89.9 นะ8 90 90 ก็ 3,000 กลางๆ 3,000 กลางๆนะครับ เสื้อแข่งชุดเหย้า เสร็จแล้วนะครับ stadium tour ของเมโทรโพลิตาโนแอตเลติโก Madrid นะครับ ดีมากดีมากเราชอบมากนะครับ คือมันใหญ่ <laughs> มันใหญ่แล้วก็มันใหม่นะครับ คือเขาเพิ่งสร้างเสร็จมาประมาณ 6 ปี แล้วด้วยความที่มันใหม่อ่ะ พวกแบบ Facility พวก Entertainment นะครับ มันเยอะนะ มีอะไรให้เล่นเต็มไปหมดเลย มีเกมให้เล่น มีแบบ มีแบบทำให้สามารถดึงคนที่มาเที่ยวที่เนี่ยได้นานนะครับ ถ้าเทียบที่นี่กับซานติอาโกเบอร์นาบิวก็เราชอบที่นี่มากกว่านะครับ เพราะว่ามัน facility มันเอื้อกับพวกเรามากกว่านะ มันมีอะไรให้เล่นมากกว่าซานติอาโกเบอร์นาบิวเนี่ย อย่างแรกนะครับ สนามเขามีมานานแล้ว ช่วงนี้อาจจะปรับปรุงอยู่ด้วยนะครับกำลัง renovate ให้สนามมันสวยขึ้นกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยเขาก็ปิดไม่ให้คนทั่วไปเข้านะครับ แต่ว่าที่เนี่ยเราโชคดีเพราะว่าเขาเพิ่งแข่งไปนะครับล่าสุดวันนี้เขาก็เลยให้เข้าหมดทุกส่วนเลย ระหว่าง 2 สนามนี้นะครับซานติอาโกเบอร์นาบิวกับเมโทรโพลิตาโนนะครับ ใครชอบอันไหนนะครับ ลองคอมเมนต์มาได้มาครับ คืนวันอาทิตย์ตอนนี้ประมาณ สองทุ่มสี่สิบ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสานฝันตัวเองเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ชอบดูบอลแล้วก็ไม่เคยมีโอกาสนะครับ ได้มาดูของจริง วันนี้ได้ดูแล้วปกติดูผ่านจอทีวีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับ หรือว่าสนามของเรอัล Madrid นะครับ วันนี้จะมาดูแมตช์สำคัญระหว่างเรอัล Madrid กับเรอัลโซซิดัดนะครับ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เข้มข้นมากเรอัล Madrid อันดับ 2 นะครับโซซิดัดอันดับ 3 เกมนี้มันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ตั๋วเรา ประตูเรา 46 นะครับ ถึงแล้วเมื่อกี้เพิ่งผ่านด่านตรวจความปลอดภัยมานะครับ เขาตรวจกระเป๋าแล้วเจอน้ำเราไม่ได้ห้ามเอาน้ำเข้านะครับ แต่ว่าให้เอาน้ำเข้าได้ แต่ว่าห้ามเอาฝาเข้า เขาแกะฝาไปนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เราไม่รู้ เสื้อขาวคือเจ้าบ้านนะครับ Madrid เสื้อดำคือโซซิดาดนะครับ มันมาก กองเชียร์ฝั่งเจ้าบ้าน ชุดขาวหมดเลย อุ้ยโดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ เอ้ย อันเชลอตตินะครับคนนี้ ผู้จัดการทีม Madrid เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดแล้วนะ ยิงสักทีเถอะทีมไหนก็ได้นะครับขอให้ยิงสักทีจะได้ตื่นกันหน่อย โทนี่โครสเปิดมุม เบนเซม่าไม่ได้ บับบาเดสาธุ ยูส วินิซิอุสโรดิโก้ต่อต้นเล่นด้วยกัน โอ้ เฮ้ยตัดได้ตัดได้ตัดได้โอ้ย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มีเหลืองแล้วมีเหลืองแล้ว เรียบร้อยฮิวปีก เปลี่ยนตัวนะครับ สวยสวยสวยเกือบได้เกือบได้ ตำนานครับตำนานของทีม ลูก้าโมดริช ข้างๆก็อาเซนซิโอ เปลี่ยน2เลย เพลย์สุดท้ายเพลย์สุดท้ายโอ้จบแล้ว จบแล้วนะครับ90 นาที มันมากครึ่งหลัง จบแล้วนะครับ90 นาทีเรอัล Madrid เสมอกับเรอัลโซซิดัดนะครับ 0-0 ครึ่งแรกอาจจะดูแบบ เหนื่อยๆหน่อยนะเขาอาจจะแบบดูเชิงกันอยู่นะครับแต่ว่าครึ่งหลังอ่ะมันมากแลกหมัดกันแบบโอ้โห ผลัดกันบุกนะครับแต่ว่าเป็น เรอัล Madrid นะครับที่บุกมันกว่านะครับมีโอกาสยิงหลายรอบมาก แต่ว่าจบไม่ได้นะครับจบไม่คมพอนะครับดีใจนะครับเป็นแบบประสบการณ์ที่ ดูบอลครั้งแรกนะครับในประเทศสเปนนะครับไม่คิดว่า วันหนึ่งจะได้ดูนะแต่ว่าวันนี้ได้มาดูแล้ว สุดยอดนะครับบรรยากาศแบบกองเชียร์รอบๆเนี่ยดีมากนะครับเขาเชียร์กันแบบจริงจังมากเหมือนกับเป็นกองทัพเลยนะครับอยู่แค่โซนของเขาโซนเดียวทุกคนคือแบบร้องเพลงเต้นกันแบบเข้าจังหวะตลอด 90 นาทีเลยนะครับดีมากนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ที่แบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ต้องมาแนะนำนะครับว่า ใครมาเที่ยวสเปนนะครับอยากจะให้มาลองดู สักครั้งหนึ่งคือดูในทีวีอะครับมันยังไงมันก็ไม่เหมือนกับมาดูเองอะครับดูในทีวีมันก็ดูได้แค่ภาพแต่ว่าถ้ามาดูเองอะมันได้ทั้งภาพได้ทั้งบรรยากาศครบทุกรสเลยทุกสัมผัสแนะนำนะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับมีเวลาอยากจะแนะนำให้มาดูแบบจริงๆนะครับว่า บรรยากาศการแข่งฟุตบอลลีกแบบ ระดับท็อปๆของโลกเนี่ยเขาบรรยากาศเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ช่อง Roving Round นะครับ กดติดตามช่อง Roving Round ให้ด้วยนะครับไปแล้ว